อุ้ยเกือบสองกิ่งพี่น้อง รองเท้าใครเนี่ย รองเท้าหน้าหาด รองเท้าสอง วันนี้อากาศดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ อันนี้หาดแม่พิมพ์นะคะ เราเดินหาดแม่พิมพ์แถวแถว แม่พิมพ์รีสอร์ท ตรงนี้จะมีร้านค้าขายอาหาร เครื่องดื่ม เป็นแถวยาวไปถึงนู้นเลย แต่ที่เราพักก็อยู่ตรงนู้น แต่ไม่มี ร่มไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรตรงเหมือนตรงนี้นะคะ ตรงนู้นมันจะเป็นเหมือนแบบ ห้ามวาง เก้าอี้ผ้าใบห้ามวาง ไม่มีร้านค้า แต่แถวนี้ใครอยากทานอาหารทะเล ก็มานั่งแถวนี้นะคะ ตอนเช้าเช้า อากาศดีๆ ตอนนี้ 7:30 มีเรือหาปลา ตรงนู้นจะมี เรือลำใหญ่มาก สงสัยแบบ คน มีกระตังอะเนาะ มีเรือมาจอดกลางทะเล เขาเรียกเรืออะไร เรือยอชต์ไหม ที่ลำใหญ่ๆ มีห้องน้ำ มี ทุกอย่างในเรือเนี่ยเรือลำนั้นเห็นตั้งแต่เมื่อวานนะ แต่ตรงนี้เป็นเรือหาปลา ไปดู พี่น้องเห็นบ่ เห็นลิบๆโน่นเกาะเสม็ดนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นประมาณ โรงแรมโนโวเทลบนเขาและโรงแรม หินสวยน้ำใสอะไรเนี่ยอยู่บนเขา สวยๆ ตรงนี้คนละหาด ช่วงนี้เขาจะเรียกหาดแม่พิมพ์เนาะไปตรงโน้นก็จะอีกชื่อนึงโคนัท บีชอะไรมั่งเยอะแยะ ตรงนั้นมันจะเป็น private เป็นหาดส่วนตัว ตรงนี้มันจะเป็นหาดแบบใครๆก็เล่นได้ สวยๆค่ะ บรรยากาศเช้าๆ เดินออกกำลังกาย เล่นน้ำตอนนี้จะหนาวนะ จะเย็น เพราะแดดยังไม่ออก แล้วก็ไม่ดำ วันหยุดมาเที่ยวกันค่ะ เพื่อนๆขาดูสิ ขวยปูพี่น้อง ขวยปู ภาษาไทยเขาเอื้อนอย่างนะขวยปู ปูล่ม ปูล่ม ปูล่มเนี่ยนี่ มึงเนี่ยมันขุดขึ้นมา มันคือสิลงเลิกเนาะ ขวยปูล่มจ้ะ นี่แหละ เราเดินกลับที่พักนะเนี่ยเดินตาม น้ำใสนะคะแถวนี้น้ำใสอยู่นะ น้ำทะเลใสๆวันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์คนจะไม่ค่อยเยอะเหมือนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์โอ้ยรถจะจอดเต็มข้างถนนเลยค่ะ เต็มไหล่ทาง อุ้ยคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากไปแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะจะเที่ยวเมืองไทยอีกประมาณ1 เดือนค่ะแล้วก็จะกลับสวีเดน ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ